สวัสดีครับ ก็หลังจากที่ห่างหายกันไปนานแล้วก็จะมารีวิวเซิร์ฟใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นเซิร์ฟของทุกคนนะครับ ก็เป็นแต่เป็นชื่อแล้ว เป็นชื่อผมเองครับ ก็ในวันนี้ตัวละเซิร์ฟนี่ครับ GP นะครับ เซิร์ฟใหม่ล่าสุดที่ผมเพิ่งหามานะครับ ก็เซิร์ฟนี้นะครับ ถือว่าเป็นเซิร์ฟที่มันใช้ได้ ไม่ต้องเขียนอะไรครับ เพราะว่าผมตั้งโปรแกรมไว้แล้ว ผมจะเล่นนี้ดีไหม คนน่าจะเข้าน้อยเนาะ เล่นเนี้ย ผมว่าผมเล่นนี้ดีกว่า โอ้ยแต่ก็มัน โอ้มันใช้ได้นะครับ ยังไม่ได้เล่นเลยพูดว่ามันใช้ได้ มันบ้าแล้วมาโหนะครับ มันจะเจอผมเจอ เคมันไม่ใช่แล้วมันคือแอบฟักทอง ผมก็ไม่อยากจะเล่นด้วย เบื่อเบื่อ ฟักทองทางที่ดีฟักทองอยู่เนี่ย กลมกลืนยัง เละไปแล้วครับหนึ่ง นี่นะครับ โว้ยเนย เนี่ยผมจะอยู่นี้แล้วกัน มันหาผมไม่เจอนะแต่ผมหมดเวลาผมจะชนะแล้ว ผมจะ ปึ๊บ ผมจะทุบไปทางนั้น แล้วมัน เอ้ยไม่เอา หลอกล่อมันนะครับ ผมจะ นี่ มันจะได้แบบโอ้ยเนี่ย มัน วิธีการดูก็ง่ายมากนะครับมนุษย์จะไม่เห็นตัวเราเห็นเป็นฟักทองนะครับ อย่ากระโดดเลยครับ3 นาทีเอาตัวรอดได้ โอ้ยเพื่อนเราวิ่งใหญ่เลยครับ ตายแล้วเป็นมนุษย์แล้วครับ เขียนไป บวกเลยบวกเลย บวกเลยบวกอยู่นะอันนี้ S S S บวก ผมน่าจะได้ที่หนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาแล้ว เตรียมดาบเพชรไว้ก่อนไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว อยู่ตรงนี้ไม่ค่อยจะปลอดภัย พวกมันโง่มากตอนนี้ครับ ก็ผมเล่นอันนี้แค่ครั้งเดียวนะครับเดี๋ยวลง YouTube ไม่ได้ EP มันโคตรยาวอะที่ผมลงไม่ได้ก็เพราะ EP มันยาวเกิน อยากจะลงมากเลย EP ยาวโอ้ย เวรนี่มาแล้ว เอาเลยครับเอาเลยครับสงครามได้เริ่มขึ้นแล้วครับ ขณะนี้ผมได้วิ่ง ไปชาร์จมันไม่ได้ โอ้ยผมแพ้ครับ เราต้องทำลายเตียงของมัน แต่ถ้าเราจะทำลายมันก็ไม่ง่าย ผมมีน้ำตาล ต้องหาพวกนี้ก่อนนะครับ ตีเรื่อยๆ นะ เดี๋ยว มันจะมาทำอะไรแถวนี้ นะผมขอดูก่อน สงครามจุงนมผมก็ไม่ได้เล่นเยอะแล้ว ตีไปเรื่อยๆนะครับ ช่วยกด subscribe ให้ผมด้วยนะเพราะว่า ไม่รู้ยังไงผมได้ อันนี้บอกไม่ใช่ ไอ้ ก็ โอเคกันหมดนะครับ โอ้โหยังเหลือยาสปีด ต้องให้ผมใช้วิชาลับ วิชาลับของผม โอ้ยแพ้นะครับ3-2โอ้โหแพ้นะครับ ก็ เป็นไงครับ มันใช่ไหมครับ ขอผมเว้ย ออกก่อนออกก่อนออกก่อน ขอจบคลิปเพียง